ไอ้โชคมีโชคมีลาภเงินไหลนองทองได้มาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จโชคดีกันทุกผู้ทุกคนเด้อ
จ้า
โมทนาเด้อสาธุเอานึกเอา
สาธุสง
นี่เอา
ยืนตรงนี้จะเห็นอะไรล่ะ
รับเดี๋ยวรับวางทำอะไรทำงานนะเนี่ยเก่งนะเนี่ยโอ้โหโอ้ยลูกพ่อโอ้ยเราพวกเดียวกัน ใช่ ดูก็ดูจำไว้ลูกหนูนะ ดูพ่อแม่เนี่ยจำไว้ต่อไปพ่อเขาแก่แล้วหนูก็ทำตามแบบนี้นะลูกนะ ให้โชคดีลูกหลานร่ำรวยเงินเล่นนองทองได้มากันเด้อประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานและการเงินเด้อ
ปีนต้นไม้ไม่ได้หรอก ต้นไม้ไม่มีกิ่งก้านสาขาขึ้นมาอะไร
ล้างเท้าให้ลูกใส่สนด้วยเอาจะได้เจ้ากรรมนายเวรจะได้หมดสักทีอ้าวล้างเท้าให้หน่อยเอาตายไปถุงแม่อย่าดื้อ
ครอบครัว
หนูบอกเลย
เรียนเก่งๆนะ อายุมั่นขวัญยืนรักพ่อรักแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เป็นแก่เป็นเฒ่า ไม่เท้าเลือกดอนกระบองยอดเอ
ครอบครัว
คนในครอบครัวรักใครปรองดองกันสาธุ
คนที่ทำงานขอให้ได้งาน
ชีวิตรุ่งเรืองกัน
มีสุขภาพแข็งแรง
ปราศจากโรค
ยืนก็เลยยืนอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะสาธุเป็นเสาหลัก ของลูกของหลาน